ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด ซึ่งตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ถนนชูเชิดน่าน อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร บนเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน ห้าสิบสี่ ห้องเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนจำนวน สองพันหกสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาการศึกษาตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานคุณธรรม โดยการบริหารงานของดอกเตอร์สมชายยอดเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านปัจจัย กระบวนการ และผลผลิตรวม ห้า ด้านประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และให้สอดคล้องกับเป้าหมายของโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ สาม ประการคือ พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก จัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล และบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพหรือ โอ บี อี ซี คิว เอ มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอดคล้องกับธรรมชาติของรายวิชา ตอบสนองความต้องการ ความถนัด ความสนใจ ตามศักยภาพของนักเรียน จากผลการดำเนินการ ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะทางวิชาการ เกิดองค์ความรู้ในด้านต่างๆ มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีส่งผลให้คุณภาพนักเรียนดีขึ้น ดังจะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในภาพรวมตั้งแต่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ มีค่าร้อยละสูงขึ้นทุกปีการศึกษา และผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่มีผลการทดสอบสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลการทดสอบโอเน็ตในรายวิชาคณิตศาสตร์เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน สอง คน นักเรียนผ่านการคัดเลือกโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนไทยนานาชาติหรือ เอ เอฟ เอส และผ่านการคัดเลือกให้ไปศึกษาต่อในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผ่านการคัดเลือกจำนวน สาม คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หก คน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สิบสาม คน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานคุณธรรม ได้รับรางวัลเข็มฝีมือสอนทอง บรรเลงขิมสาย การประกวดบรรเลงดนตรีไทย สอนทองชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครั้งที่ หก และได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทยระดับดี นักเรียนผ่านการคัดเลือกโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ศึกษา หรือสอวน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างต่อเนื่องทุกปี และมีนักเรียนได้เป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทย แข่งขันเทเบิลเทนนิส รายการ Set Thailand Junior and Cadet Open และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภททีมหญิงในฐานะตัวแทนประเทศไทย รายการ Eleven ASEAN School Games และนักเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด แข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับชาติ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และโรงเรียนผ่านการประเมินรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ โอ เบค คิว เอ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา และได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม จนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานภายนอกทุกภาคส่วนทั่วประเทศ ได้เข้ามาศึกษาดูงาน และได้นำความรู้ไปขยายผลต่อ จนเกิดผลเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนและต่อเนื่อง ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่นและหลากหลาย สอดคล้องตามแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน เป็นไปตามความต้องการของท้องถิ่นและชุมชน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เหมาะสมกับการพัฒนาความสามารถของนักเรียน โดยจัดให้มีแผนการเรียนที่หลากหลาย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับความพร้อม ความสนใจของนักเรียน มีผลงานเชิงสร้างสรรค์ของนักเรียนอย่างหลากหลาย มีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทย วันสุนทรภู่ กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมค่ายอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรม To be number one กิจกรรมวันตรุษจีน การตักบาตรทุกวันศุกร์ และจัดการเรียนการสอนตามโครงการ พระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีการใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้เพื่อการศึกษาในทุกรายวิชาที่หลากหลายตรงตามความต้องการของครู นักเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สื่อ เทคโนโลยี นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ต่างๆผ่านเว็บไซต์ เพจประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ตลอดจนมีการจัดทำเอกสารประกอบการวัดและประเมินผล เพื่อสรุปรายงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชา และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อนำผลไปใช้ในการพัฒนากระบวนการบริหาร การจัดการเรียนการสอนของครู และการเรียนรู้ของนักเรียน มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล แล้วนำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องโดยใช้กระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนานำไปสู่ความยั่งยืนและความเป็นแบบอย่างในวงกว้าง ด้านที่ สาม การบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และอัตลักษณ์ ซึ่งวิเคราะห์จากสถานภาพ สิ่งแวดล้อม และบริบทโดยรอบของโรงเรียน ใช้กระบวนการแสดงความคิดเห็นร่วมกัน และได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารงานให้มีความสะดวก และความเหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษา ซึ่งการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ยังได้รับการร่วมมือ สนับสนุนจากชุมชน สมาคมศิษย์เก่า ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆในการระดมทรัพยากร เช่น คอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา หอสมุดเฉลิมพระเกียรติ โรงอาหารสองชั้น ปรับปรุงโครงสร้างร้านขายอาหาร อาคาร หนึ่งร้อย ปี หอประวัติศาสตร์บางมูลนาก คอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และทุนการศึกษา มีเครือข่ายผู้ปกครองจิตอาสาที่เข้มแข็ง มีส่วนร่วมในการดูแลและแก้ไขปัญหาของนักเรียน จากข้อเสนอแนะของเครือข่ายผู้ปกครอง จึงเกิดโครงการ No Child Left Behind เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผู้บริหารมีคุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นประชาธิปไตย และอุทิศตนเป็นแบบอย่างที่ดี มุ่งเน้นการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานการพัฒนาบุคลากรหลัก ได้แก่ ผู้บริหารโรงเรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ที่เป็นกลไกในการขับเคลื่อน มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ โอ เบค คิว เอ โดยยึดหลักการดำเนินงาน เชิงระบบ จัดการศึกษาแบบองค์รวม โดยมีภาคีเครือข่าย การจัดการเรียนรู้ และร่วมพัฒนากับสถานศึกษาทั้งระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค ระดับชาติ รวมถึงเครือข่ายสนับสนุนจากสถาบันอุดมศึกษาและองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเป็นศูนย์ และร่วมเป็นเครือข่ายพัฒนาความรู้ให้กับองค์กรอื่นในชุมชนและบุคคลทั่วไป ดำเนินการพัฒนาและจัดหาเทคโนโลยี เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคม ส่งเสริมให้ครูและนักเรียน ใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดระบบประกันคุณภาพภายใน ที่ส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียน มีขั้นตอนและเป็นไปได้ในการปฏิบัติ มีรูปแบบที่ชัดเจนโดดเด่น โรงเรียนเป็นต้นแบบด้านระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้บริการสถานศึกษาแห่งอื่น ในการศึกษาดูงาน เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และเผยแพร่ผลงาน ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานไว้ครบถ้วน มีความถูกต้อง สมบูรณ์เป็นปัจจุบัน ทันสมัย มีการพัฒนาต่อเนื่อง และปรับปรุงวิธีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอยู่เสมอ นำข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ในการบริหารและจัดการงานของโรงเรียน และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า มีวิธีการที่หลากหลายและน่าสนใจ จากผลการบริหารและจัดการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียน มีผลงานโดดเด่น ได้รับรางวัลการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพหรือ โอ บี อี ซี คิว เอ บนพื้นฐานคุณธรรม ครูและบุคลากรมีขวัญกำลังใจในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพ และพัฒนานักเรียนอย่างเต็มตามความสามารถ ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ข้อมูลจากผลการวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล โดยมีเป้าหมายที่ครอบคลุม ทักษะ กระบวนการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด จุดเน้นของหลักสูตร ตามความต้องการของนักเรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการอาเซียน และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ และเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมความสามารถในการอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม อภิปราย นำเสนองานด้วยวิธีการที่เหมาะสม และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารเพื่อการศึกษา จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการจัดการเรียนรู้แบบ สเต็ม ให้นักเรียนได้คิด ตอบปัญหา แก้ไขปัญหา สะท้อนความรู้ความเข้าใจในวิชาที่เรียน สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน จัดให้มีการสอนซ่อมเสริมผ่านกิจกรรม No Child Left Behind มีการจัดการชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตลอดจนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและหลากหลาย มีการจัดทำปฏิทินวิชาการ ตารางเรียนออนไลน์ รายงานผลการเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Semester สองห้าห้าหนึ่ง เพื่อแจ้งผู้ปกครอง นักเรียนและครู เรื่องผลการเรียนอย่างเป็นปัจจุบัน อีกทั้งยังมีการรายงานความก้าวหน้าของนักเรียนรายบุคคลทุกห้องเรียนต่อผู้ปกครองด้วยการประชุม classroom meeting ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และการเยี่ยมบ้านนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียน ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เกิดความเข้าใจร่วมกัน ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้รับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเก้า ที่นั่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสาม ที่นั่ง ด้านที่ห้า
ความดีเด่นของสถานศึกษา
โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม มีการดำเนินโครงการดีเด่น เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ โครงการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมสู่ความเป็นวิถีชีวิต โครงการโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม หรือบางมูลนากโมเดล ได้ดำเนินงานตามดำริของศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ศิษย์เก่าโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม โดยเกิดจากการบันทึกความร่วมมือกัน สาม หน่วยงาน คือ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน นำโดยท่านปราโมทโชติมงคล ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินในขณะนั้น ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน และโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนารูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม และเพื่อพัฒนานักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน การดำเนินงานมี สาม ระยะ คือ ระยะที่หนึ่ง สร้างและพัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม ได้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม บางมูลนากโมเดล สามหกสาม ประกอบด้วย สาม ยุทธศาสตร์ คือ หนึ่ง การพัฒนาครูและผู้บริหาร สอง การพัฒนานักเรียน และ สาม การพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม หก กิจกรรมผ่านโครงงานคุณธรรม ประกอบด้วย วินัย ความดี กตัญญู จริยธรรม จิตอาสา โรงเรียนสีขาวนำไปสู่ สาม คุณธรรมเป้าหมายคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ระยะที่สอง การพัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม สู่ความยั่งยืน ได้ถอดบทเรียนหลักสูตรในการพัฒนาโรงเรียนและองค์กรคุณธรรม เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ห้า อย่างด้วยกันคือ หนึ่ง การจัดทำยุทธศาสตร์ สอง การสร้างและพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ สาม การพัฒนาโครงงานคุณธรรม ความดีที่อยากทำ ปัญหาซ้ำๆที่อยากแก้ สี่ การเปิดบ้านคุณธรรม ตลาดนัดความดี และ ห้า การนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นกัลยาณมิตร เครือข่ายผู้ปกครองจิตอาสา มีส่วนร่วมและมีบทบาทในการดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการจัดศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนคุณธรรม จริยธรรม ประกอบด้วย เจ็ด ฐานคือ หนึ่ง ฐานกระบวนการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม สอง ฐานเครือข่ายผู้ปกครองจิตอาสา สาม ฐานจิตอาสาพัฒนาพื้นที่สีเขียว สี่ ฐานศูนย์บูรณาการสิ่งแวดล้อม ห้า ฐานบ้านพ่อหลวง ศาสตร์พระราชา หก ฐานแหล่งเรียนรู้การเกษตร และ เจ็ด ฐานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเปิดให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน คณะศึกษาดูงานได้เรียนรู้ ส่งผลให้มีหลายหน่วยงาน ได้นำองค์ความรู้ บางมูลนาคโมเดลไปพัฒนาต่อ เพื่อบ่มเพาะให้เกิดคุณธรรมในองค์กร มีวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ การอบรมเชิงปฏิบัติการ สู่การปฏิบัติจริง มีคุณธรรมอัตลักษณ์เพิ่มขึ้นหนึ่งตัวคือ จิตอาสา ระยะที่สาม การพัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม สู่ความเป็นวิถีชีวิต ได้ดำเนินการถอดบทเรียนโดยมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นคือ ทุกๆวันในบางมูลนากภูมิ เป็นวิถีชีวิตของโรงเรียน ทุกคนมีส่วนร่วม เป็นแบบอย่าง รู้หน้าที่ของตนเอง นักเรียนดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรม มีโครงงานดีเด่นคือ พี่สอนน้องผองเพื่อนช่วยกัน Peer Tutoring นักเรียนกล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ จึงทำให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง เครือข่ายผู้ปกครองจิตอาสา เป็นแบบอย่างด้านจิตอาสา มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนทุกกิจกรรม ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของโรงเรียน โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือ การให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้วิธีการนำคุณธรรมมาปฏิบัติให้เป็นจริยธรรมประจำตน เกิดการบ่มเพาะเยาวชนให้เป็นคนดี มีคุณภาพตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งจะนำไปสู่เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ สร้างคนดีสู่สังคม โดยมีผู้ขอเข้าศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เป็นจำนวน สองร้อยสิบสอง หน่วยงาน หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบหก คน จากการดำเนินโครงการส่งผลให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ คือซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง จิตอาสา โครงการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้เข้าสู่กระบวนการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีครูแกนนำและนักเรียนแกนนำเป็นผู้ถ่ายทอดกระบวนการทำงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โดยมีการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ เพื่อมุ่งพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และชุมชนให้มีความรู้ ความเข้าใจ เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ นำคุณธรรมจริยธรรม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตลอดจนขยายผลสู่ชุมชน และสังคมอย่างยั่งยืน เพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนได้จัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ สี่ ศูนย์ จำนวน หก ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์การถ่ายทอดความรู้ประกอบด้วยฐานบ้านพ่อหลวง ศาสตร์พระราชา และฐานธนาคารโรงเรียน สอง ศูนย์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยฐานจิตอาสาพัฒนาพื้นที่สีเขียว และฐานบูรณาการสิ่งแวดล้อม สาม ศูนย์ส่งเสริมอาชีพ ประกอบด้วย ฐานแหล่งการเรียนรู้การเกษตร สี่ ศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ประกอบด้วย ฐานงานแข่งเรือยาวประเพณี โดยมีผู้ขอเข้าศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง จากผลการพัฒนาตามกระบวนการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้บริหารมีความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วนำไปบริหารด้านบุคคล และการบริหารงานในฝ่ายต่างๆ อย่างมีเหตุผล และมีความเหมาะสมในทุกด้านให้เกิดผลดีที่สุด นอกจากนี้ บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูแกนนำ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในการดำเนินชีวิตประจำวัน และนักเรียนสามารถนำศาสตร์พระราชาไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การทำงานได้อย่างเหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้แก่คณะศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับเลือกให้เป็นสถานศึกษาที่มีผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศระดับประเทศ ด้านพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ และได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงศึกษาธิการ โครงการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โอ บี อี ซี Quality Award หรือ โอ บี อี ซี คิว เอ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม บริหารงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ มุ่งพัฒนาการศึกษาตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานคุณธรรม มีระบบการบริหารจัดการงานที่ดี ส่งเสริมและสนับสนุนครูเป็นครูมืออาชีพ และนักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง รักการเรียนรู้ เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด และเป็นพลโลกที่ดีตามมาตรฐานสากล สอดคล้องกับสมรรถนะหลักของโรงเรียน การพัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม หรือบางมูลนากโมเดล เพื่อยกระดับการบริหารจัดการของโรงเรียนให้มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี คิว เอ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะ และความสามารถในการแข่งขันระดับแนวหน้า และยกระดับการจัดการเรียนการสอนให้เทียบเคียงมาตรฐานสากล จากการดำเนินโครงการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้รับรางวัล เอส ซี คิว เอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับรางวัล โอ บี อี ซี คิว เอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ยังได้มีการขยายผล โดยการเป็นพี่เลี้ยงให้การเขียนรายงาน เอส ซี คิว เอ ให้แก่โรงเรียนใกล้เคียง อาทิเช่น โรงเรียนเขาทรายทับค้อพิทยา โรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์ เป็นต้น การดำเนินโครงการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพหรือ โอ บี อี ซี คิว เอ โดยใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม จากบุคลากรและหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ในการวางแผนและดำเนินงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ส่งผลให้โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม เกิดการพัฒนาคุณภาพของงานอย่างต่อเนื่อง และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ เป็นที่ประจักษ์ต่อองค์กรและหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม จึงเป็นโรงเรียนยอดนิยมในจังหวัดพิจิตรอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานของโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคมทั้ง ห้า ด้านนั้น สะท้อนให้เห็นว่า โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนานักเรียน สถานศึกษา ชุมชน และสังคม เพื่อให้นักเรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป